เราก็อยู่กับช่องนาทีแสนสุขคนเดิมนะครับ และนี่นะเราก็อยู่กับปีศาจตัวใหม่นะนี่นะเป็นปีศาจตัวเก่านะที่พวกเรานั้นเพิ่งเคยเห็นนะ นี่นะคือปีศาจเด็กน้อยนะที่ตกนรกเวจีปอยเป็ดมา10 ล้านรอบ แล้วก็โดนตัดแขนตัดขาด้วยอิวอิวหนอนปีศาจอิวหนีหนีหนี แล้วผมนะเพิ่งรู้ว่าพวกเราสามารถประดิษฐ์สมเด็จ AK ได้ ตอนนี้ผมนั้นได้หาเชือกมาครบแล้ว
จ้า
ไม่ต้องพูดเบา พูดดังๆได้แพม
จ้า
บอกให้พูดดังๆ อะไรเนี่ย
เนี่ย
ฮะอะไร โอ้ทุกคนดูดิตอนนี้มันไม่มีอะไรให้เก็บแล้วสปอนใหม่ปะ อิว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 ผมเจอผมด้วย
โอ้โห ไปดีเข้ามา
เอ้ยเจอ
เปิดแล้วนะ
เฮ้ยเปิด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 เฮ้ยสวัสดีครับมันเข้ามาไม่ได้ พี่เปิดประตูเล่นพี่เปิดประตูเล่นช้าเข้ามาเร็ว
เปิด
นี่มันเข้ามาไม่ได้ว้ายกาก
เอมี่ เอมี่เข้ามาสิ
กากกากกากไม่พี่จะไปประดิษฐ์สมเด็จเอเคมี่ไม่ต้องไปหรอก มีมาประดิษฐ์สมเด็จเอเคดีกว่า เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์สวัสดี
เจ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 แล้วยังจะเล่ามันไปสระน้ำนะ
ไม่ไม่ไม่
จะเราไปน้ำ แอมกลัว มันตามอยู่มาเนี่ย ไอ้ไส้ นี่มาสับตัวเลยนะที ดูดิดูหลังเราดิ
ทุกคนเราเจอเอ้ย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 น่ากลัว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 ทุกคนพี่จำได้เหรอ
เอ๊ะ
เราเคยเจอสัตว์ประหลาดที่มันเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอมันหายไปไหนหมดแล้วอ๋อ นี่ไง สัตว์ประหลาดติดเชื้อ
จ้า จ้ามันดี
สวัสดีสัตว์ประหลาดติดเชื้อ
แอมจะตายแล้วเนี่ยมาสะ
อ๋อแพ้เป็นสัตว์ประหลาดติดเชื้อเหรอ
ใช่มันมาสามตัวมันโดนหนึ่งตัวตายเอ๊ะ นั่นไอ้ตัวนั่นน่ะ
ไอ้หนอนน่าเกลียดมาก
ไม่ชอบ
แพมอย่าวิ่งมาหาพี่แพมสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ไอ้ อาจี
ทำเหมือนจะฆ่าฉันเลย ทุกคนของสปอนแล้วมาเอาเร็ว พี่อยู่ที่เอาของไงพี่ตอนนี้กำลังเอาพยายามประดิษฐ์สมเด็จเอเค
มาดี
ทุกคนพี่เหลือแผ่นเหล็กอีก60 อันทุกคนอย่าเก็บแผ่นเหล็กนะพี่ขอ
มาดีดูสิ
ช้าอย่าเก็บ
ทำเจออะไรเนี่ยทำเจออะไรจะไม่รู้สีแดงอ่ะดูดิ
พี่ขอ ฮะ
เนี่ย
แป๊บนึงนะชาพูดว่าอะไรนะ ดูตรงไหนดูอะไรเหรอดูวัตถุดิบ วัตถุดิบเนาะ ตู้ ตูเปิดอะไรไหนไหนไหน นี่มาดูนี่ นี่แล้วเราก็จะสามารถดูได้ว่าตอนนี้เราใกล้จะประดิษฐ์อะไรได้แล้ว ก็ดูเอาว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ อุ้ย อุ้ย นี่ไง นี่นะคือสัตว์ประหลาดนะตะขาบเด็กนิสัยไม่ดีนะ คือเขานั้นได้ตกนรกมาเนื่องจากเขานั้นเป็นเด็กนิสัยไม่ดีแล้วเขานั้นชอบแกล้งสัตว์ต่างๆนะครับ รวมถึงตะขาบด้วยเขานั้นก็เลยกลายเป็นเด็กตะขาบ แต่ต้นกำเนิดคือแบบ
น้องที่เจอสีเขียวอีกแล้วอ่ะ
แต่ต้นกำเนิดคือแบบโคตรมั่วเลยอุ้ย
น้องที่เจอสีแดงนะสีเขียวเลยอ่ะเปลี่ยนไปแล้ว
โอเค มีขอแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กแผ่นเหล็กแผ่นเหล็ก อุ้ยแผ่นเหล็ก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  แพมใน reset ตัวเองแล้วรีบกลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะ
นี่
ขอร้องละ
พอเจอสีเขียวอีกแก
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันคืออะไรไม่รู้แต่แพมก็เก็บไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันเหมือนแท่งไฟสีเขียวเหรอ พี่ไม่เคยเจอนะแต่พี่เคยเจอในโทรศัพท์แพม
แต่สีเหลืองๆคืออะไรอ่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ ให้ไม่รู้ว่าจะอยู่
เฮ้ยทุกคน ห้องใหม่
เฮ้
เฮ้ยหนอนมันไม่ใช่หนอนธรรมดาแล้วเนี่ย มันคือหนอนแบบใหม่
เฮ้ยมาดิ
มันคือหนอนแบบใหม่เนี่ยเอ๊ะหรือมันคือหนอนแบบเดิม เนี่ยทรงผมมันดูเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ไหน ดูหน่อย
ถ้ามันขยับนี่พี่สะดุ้งแล้วนะพี่ไปแล้ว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 พี่กลัวมันขยับ
อุ้ย มันดูยังไงเฮ้ย
นี่ไงนี่ชาประดิษฐ์ดาบได้
แอมมี่น้องรู้นะว่าแอมมี่มาก่อหลังน้องอ่ะ พี่ไม่ได้ก่อแล้วใครมาก่อหลังอ่ะข้าตาย
มันอาจจะเป็นคนอื่นแล้ว
เฮ้ย มันไม่ใช่ เจอเนี่ย
เฮ้ย
พี่อยู่ไหนอยากไปอ่ะ
ใครแปลงร่างเนี่ยแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาด
นี่ไงอยู่นี่ มา
อยู่ที่ไหน
อุ้ยพี่สามารถประดิษฐ์ปืนพกได้พี่สามารถประดิษฐ์แกนหน้ากากกันแก๊สได้ ทุกคนเดี๋ยวมานะแป๊บนึง แค่นี้ก็จะไม่มีใครมาขวางการทำคลิปของพวกเรา พี่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีเสียงแทรกคลิปอีก
เฮ้ยเจอบันไดอีกแล้ว
อะไร
เนี่ยบันได
บันไดเหรอเฮ้ย อยากไปอะแพม <coughs> ไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แพมเข้าไปเลยแพมเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ลองเข้าไปดูดิ เดี๋ยวนะแพมพูดว่าอีกแล้วเหรอ แพมเคยเจอเหรอ
ไม่รู้ไม่เคยเจอ
นาทีไม่เคย เจอที่รักเนี่ย
ทุกคนไปแถวแถวสระน้ำกันนี่ไหมเราไม่เคยไปแถวแถวสระน้ำเลยนะ แล้วมันก็มีเฮลิคอปเตอร์คอยเฝ้าอยู่ด้วยพี่คิดว่ามันน่าจะเป็น ที่ที่แบบดีมากแน่ๆเลยเราเจอแบบ
แต่มันเข้าไม่ได้
การพบใหม่ อะไรประมาณนั้น
ขอบ้าน บันได
โอ้ยโอ้เหลือเวลาเหลือเฟือทุกคน เฮ้ยสัตว์ประหลาดตัวใหม่
ฮะ
หรือมันคือตะขาบวะ มันคือตะขาบเหมือนเดิมหรือเปล่าม
ขอบั
นคือตะขาบเหรอ
ตะขอบ
เออตะขาบเออจริงมันคือตะขาบกับหัว
หน้าที่อยู่ไหนอะ
ทุกคนไปเจอตะขาบกับหัวน่ากลัวมาก น่ากลัวเวอร์อะน่ากลัวเวอร์อะตะขาบกับหัว
อยากเห็นน่ะ อันที่หนูอยาก
น่ากลัว
ถ้าเอา
เห็นน่ะ
เวอร์
ตะขาบไปที่อื่นตะขาบจะหงายหัวมา
อันที่หนูอยากเห็นน่ะ
เฮ้ยเจอกุกกี้
เฮ้ยทุกคน ที่ใหม่
ป้า
ดูดิดูยังไงอะ
เฮ้ยที่อะไรเนี่ย
ก็มาฮะ
หานาทีไม่เจอ
นาทีไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
ทุกคนไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้
นั่นคือโหมดสระน้ำเหรอ
นาทีบอกว่าให้มาก็ตามนาทีมา
ชามาหมดอ๋อชามาที่สระน้ำเหรอหรืออะไร
ก็นาทีหนูตามนาทีมาเมื่อกี้
ตามมาแล้วทำไมไม่มาสระน้ำกับพี่อะ
นาทีหายตัวไปแล้วอะ อยู่ดีหนูมา
โอ้
นาทีมาตรงนี้นาทีก็หายตัว
อะ อะอะ เฮ้ยทุกคนไปเจอพื้นที่คนลับ
ไปยังไง
อ๋อง่ายมากมาโหมดสระน้ำแล้วตกลงมาแล้วทุกคนจะอาจจะเจอ
โอ้ งอ
แล้วทุกคนต้องเดินมาเรื่อยๆอ่ะ นี่ไง ชามีมีดแล้วชาตอนนี้ชาสามารถฟันศัตรูได้แล้ว โหพี่ต้อง reset ตัวเองอ่ะอุ้ย น่ากลัว
เพราะนาทีไปเจอที่อื่นอ่ะที่นาที
แฮมแฮมใจเย็น
ต้องรีเซ็ตตัวเองตายเหรอ
เฮ้ย ลูกตา สวัสดีลูกตาโหทุกคนพี่ปูสอนหนูว่าพี่เจอสัตว์ประหลาดตัวใหม่อ่ะ
อ้าวหนูออกทำไม
แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดตัวใหม่มันคือสัตว์ประหลาดตัวเก่าที่พลิกร่างกลายเป็นตัวใหม่ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้นึกว่ามันมีทางไปโห เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
หนูเคย
ประตู
พี่ไปทุกที่เลย
เข้าไปแล้ว
พี่ไปทุกที่เลยตอนนี้ อะไรอ่ะ
เคยเข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย
ลูกบอล โหโคตรไร้สาระเลย
อีสเต็งตาย
ไม่เคยทำอะไร
ไร้สาระจัดอ่ะ ไอตะขาบก็เดินเล่นอยู่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนปุ่มเหรอปุ่มเลยอะไร ไม่ใช่ปุ่ม โหเอ้ยเจอสัตว์ประหลาดตัวใหม่แค่ 2-3 ตัวเอง
ที่อยู่ไหน
พี่จำนะมันมีสัตว์ประหลาดเยอะกว่านี้นะ แต่มันแบบหายไปอ่ะ
พาหนูไปห้องลับหน่อย
เฮ้ยสวัสดี
แต่เลือดจะหมดแล้วนั่นน่ะ เลือดสีเหลืองติดนึงอ่ะ
อะไรวะมันทำอะไรอ่ะ ติดอะไรติดแก๊สพิษอ่ะ โอ้โหแล้วในแก๊สพิษมีแต่ของดีๆแน่เลย อยากเข้าไปจัง อยากเข้าไปอุ้ย
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วก็ตาย
<laughs> กล้าได้ไงวะกล้าได้ไงอ่ะ แล้วกล้าทำเหมือนชาวะ พึบไม่มีใครกล้าทำเหมือนชานอกจากพี่นั่นแหละ
ไป
นี่
เนี่ย
เป็นไงพี่รอดได้ด้วย
นาที ที่เดิมเนี่ย
อามีคาราวะพี่ซะ
ที่แพมมาเนี่ย ตัวนั่นน่ะ
พี่รอดมาได้ พี่รอดมาได้ไงวะ
ตัวมันท่า
ที่อยู่ไหนอ่ะ
นาทีดูดิ มันกำลังไปอยู่เนี่ย ตัวนั้นมันมาอยู่นะ
ไหนหาหลังดิ อ๋อใครตามแพมอะ
ไม่รู้
ไม่ นี่มันอะไรวะเนี่ยอามี่
ฮะ
นี่มันที่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะไม่เคยเจอมาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยพี่เจอเหมือนแพมเทปลับ
หนูก็ได้แล้ว
ใช่ไง
เทปจะแบบฮักกี้วอกกี้
ห้องที่ไปทางไหนอ่ะ
เทป
เฮ้ย
เทป
เฮ้ย
อย่าตามมาสิเลือดจะหมดแล้วเนี่ย
หน้าที่ไหนอ่ะ
นี่มันอะไรอ่ะ
หน้าที่ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่อยากเป็นเลยอ่ะ
ที่หายตัว
นี่ไงพี่อยู่นี่
เฮ้ยมีคน
นี่เหรอ
นี่
ซักผ้าอยู่ในนั้นเหรอมั้ง
นี่เหรอ
เออตามมา
ต้องเดินเล่นใช่ไหม
เออเดินมาเรื่อยๆ
หานาทีไม่เจอ
เอ้าทำไมอยู่ดีลูกซอง เอ้าแล้วปืน AK อ่ะ ปืน AK อยู่ไหนอ่ะ
น้ำชาตามมา
ทุกคนปืน AK หายแล้วพี่ทำมาเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อเจอแล้วเอ้าแล้วทำไมอะไรหายอ่ะ ผงหายอะไรอ่ะแย่มาก อยู่ดีผงหายเฉย อะไรต้องมานั่งเก็บผงใหม่เลยอ่ะ
น้ำชาตามมา
นี่ผงใช่ปะ
ตรงนี้ ตรงมาเลย
นี่ผงเหรอ
ก็เลยช้า
ผงอะไร ผงสกิบิดี้เหรอ
น้ำชา
ผงสกูบดู ผงดำดำ ไปแพม แล้วของเซเว่นมา ฮึบฮึบฮึบ เก็บอ่ะ โอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ไข่ อะไรอ่ะ อุ้ยเหล็ก
ที่เจอเอมี่อ่ะ
นี่ยืนนิ่งๆเลย
หนูหาที่ไม่เจอ
ทุกคนถ้าเราตายของเราจะหายไปบางส่วนหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าสาเหตุที่ อุ้ย อะไรวะน่ะหนวดปลาหมึก แอมมี่ตายแอมมี่กำลังจะโดนฆ่า ชาวพี่สงสารแอมมี่แอมมี่โดนฆ่าแล้วฆ่าอีกฆ่าแล้วฆ่าอีก อุ้ยปีศาจตัวใหม่ ปีศาจหน้า
ไม่อยากไปดู
ปีศาจหน้าคนนะอันนี้นะคือปีศาจนะครับที่เราเพิ่งเจอแบบเจอจริงๆแบบ
แพมก็เคยเจอปีศาจหน้าคน
ที่เพิ่งเคยเจออ่ะโอ้โอ้โอ้
อยากไปดูด้วย
นี่นะคือปีศาจนะที่เกิดจากการที่ไปเคยเป็นป้าข้างบ้านนะแล้วไปเมาส์มอยเรื่องนี้มีคนเมาส์มอยนะจน
ที่
น้ำชากิน
กลายเป็นปีศาจที่อ้าปากได้ยาว
ข้าวไหม
น้องไม่เคยเจอน้องไม่ได้ไล่ตัวนี้มันมาตรงนี้
พี่เคยแพมเคยเจอพี่เคยเห็นแต่แพมในเครื่องแพมเป็นสีส้มอ่ะตัวสีส้มวงกลม
แล้วที่หา แป๊บเดียวแล้วที่หายไปแล้วอ่ะ
เออเป็นไงพี่มี skill พิเศษเว้ย
ที่วาร์ปได้
น้ำ ชา
skill warp ได้
หาตุก
หายไปภายใน0.1 วิ พี่คือผู้มีพระคุณ
หายแล้ว
เพราะพี่สามารถหายไปได้ภายใน 0.1 วิ
น้องจะตัดไอติม
แล้วพี่ก็มองไม่เห็นมันอีกเลย แล้วพี่ก็หาทางออกของประตูตัวเองไม่เจอด้วย ทุกคนปืน AK พี่อะพี่ท้อแท้ปืน AK แล้วพี่ไม่ทำแล้ว นี่ขอเอาเป็นปืนพกดีกว่า แล้วก็ อุ้ยอะไรวะเฮ้ย
เขากิน
หน้ากากกันเกส
เอากินทำงาน มึงไม่ไปกดข้างนอกเลยอ่ะ
อุ้ย ทุกคนดูพี่ดิพี่มีอาวุธเต็มเลย
เนี่ย
สรุปคือหนู
เอารู้หลับมาชัว
ตายอ่ะ
ใครวะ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  พี่ไม่รู้ว่าใครอ่ะ เฮ้ยปืนพกยิงแตก ว่ามันมีให้ reload ด้วยเหรอเนี่ย นี่นะคือการเวียนว่ายตายเกิดนะ เวียนว่ายตายเกิดของเจ้าสัตว์ประหลาด ตายแล้ว
อามี่อย่าลืมแต่งผมด้วยมีหัวล้านอ่ะ
เอ้ยอย่าแพ้มอย่าว่ามี่แบบนั้นสิ
ไม่ได้ว่าแค่พูดเฉยๆ
ทุกคนพี่คือแบบอาวุธเต็มตัวเลยอะ <laughs> พี่ถ้าพี่ไม่เคยถ้าพี่ไม่ลองเปิดอันนี้ดูนี่พี่ไม่รู้อะนะ
สวัสดี
วะเด้ <laughs> ทุกคนสนใจโดนปืนไฟไปหน่อยไหม ทุกคนมา
เฮ้ยฮะ
อะไร
ไอ้ช่องเฮ้ย
เฮ้ย นาที มันมาสองตัวเลยอ่ะมันอยู่ด้านในเนี่ย
ชอบแกล้งอยู่อ่ะ
ฮ่าฮ่าตัวบ้าเลยวะ
มาอุ้ย40 นาทีแล้วเอาละสำหรับวันนี้นะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเนื่องจากเดี๋ยวมันคลิปยาวไปบ๊ายบาย